อ่ะตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงของการมอบรางวัลแต่ก็ต้องบอกกันว่าผลยังไม่มานะครับผลยังไม่มาฉะนั้นตอนนี้ผมจะขออนุญาตก็แก้กับในเรื่องของผู้ที่ชนะในวันนี้นะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับโอ้โหนี่แต่ละมุมที่นักแข่งเพิ่งจะลงจากรถครับแล้วก็ร้อน นี่ผมกำลังอยู่ข้างๆของพี่วัวครับณัฐวุฒิครับ สวัสดีครับพี่วัวครับ ร้อนมากไหมพี่ขออนุญาตพี่ผมเห็นพี่คนแรกผมขออนุญาตก่อนร้อนไหมครับ
เอ่อซุปเปอร์
ซุปเปอร์ ผมได้ยินมาว่าพี่ต๊อดบอกว่าร้อนแน่นอนรถคล้ายๆกันร้อนจริง
เอ่อคันนี้ร้อนกว่าครับเพราะว่าปกติเราทำวันนี้เรื่องของการชิวต่างๆเนี่ยมันสู้รถ ไม่ได้เรื่องร้อนแต่ว่าก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับเพราะว่าเราเองก็ต้องพยายามทำให้ดี
ขอบคุณมากครับพี่วัวครับยินดีด้วยนะครับพี่ครับสุดยอดครับโอ้โหเชื่อว่าร้อนมากครับดูดูเหงื่อแล้วเหนื่อยแทนเลย เดินไปเดินมาเดี๋ยว หาส่องก่อน นี่ดีกว่าเดินมาหา พี่ใหญ่หน่อย อ่า พี่เอสวัสดีครับพี่ขออนุญาตครับพี่ เหนื่อยใจแทนเลยเห็นแล้วเหนื่อยมากพี่รู้ไหมครับสิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาตพูดก่อนที่พี่จะพูดถึงเรื่องของการชนะ ผมดีใจมากเลยนะวันนี้ ลูกสาวพี่อ่ะอยู่ติดขอบเวที ลุ้นทุกครั้งที่พี่แบบกำลังจะโดนพี่ต๊อดเสียบเสียบเสียบอย่างนี้พี่โอ้ยโอ้ยพ่อฉัน พี่รู้ไหม
ทราบครับเพราะว่าตั้งแต่เชียร์ พอตอนไล่มาเสร็จปุ๊บก็นึกถึงหน้าลูกปุ๊บก็เปลี่ยน ครับลูกสาวจากพ่ออย่าแพ้นะ
พ่ออย่าแพ้นะโอ้โห ลูกสาวมาแล้วน้องเพลงอ่ะไปกอดพ่อหน่อยโอ้ย ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมชื่นชมพี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพี่ขับได้เคลียร์มากมีจังหวะหลายๆจังหวะที่อาจจะเรียกว่าเกือบกระแทกพี่ต๊อดแต่พี่ก็ยกพี่ต๊อดกระแทกก็ยกกันคือ fair game มาก ทำได้ดีสุดแล้วใช่ไหมพี่วันนี้
ก็ก็ต้องขอบคุณมาตอนนะครับที่มาตอนเป็นคนขับรถตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ เอ่อโอเคนะก็หมดแรง
หมดแรง
หมดขนาดว่าเลี้ยวโค้งโค้งก่อนเข้าตะโกเนี่ย
ครับ
เลี้ยวผิดคือเลี้ยวเยอะเกินไปกระแทก
อ่า ที่เราเห็นว่าจังหวะที่พี่บานออกมาใช่ไหมอ๋อ อ่าอ่า ก็คือยอมรับเลยว่าวันนี้หมดหมดจริง
ต้องต้องขอบคุณพี่แตงนะครับที่จัด สนามได้ได้เยี่ยมมากนะครับแล้วก็ผู้จัดทุกคนนะครับแล้วก็แฟนๆที่มาเชียร์ครับ
ๆครับผมขอบคุณมากครับพี่เอครับขอบคุณครับอ่าเรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งคนขออนุญาตเจาะแจ๊ะต่อไปเรื่อยๆมาหนุ่มตาน้ำข้าวมาก Hi good afternoon sir Yeah nice to see you again How about today คำถามเหมือนเดิมทุกอย่าง How about today
Today is really hot.
Very hot
Yeah, yeah.
Yes
And this week
อ่า
I feel near all these people, fantastic people. So thank you.
อ่า
Thank you to everybody.
อ่า
And also thank you to Vattana Motorsport
อ่า
because I feel like home,
อ่า
like uh, in a family. So thank you.
อ่า
And thank you for, to Honda and Yas for the N S X, very fast today.
อ่า
And so thank you.
อ่า
Thank you also to Jacopo.
อ่า your your partner
I'm very happy.
you happy อ่า
Yeah, yeah, very happy.
แปลเป็นไทยสั้นๆก็คือว่าวัน นี้นะโคตรมีความสุขคนดูก็โคตร
Thank you.
fantastic มาเยอะมาก ขอบคุณพี่ใหญ่มากพัฒนามอเตอร์สปอร์ตอยู่กันแบบครอบครัว ขอบคุณสำหรับ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ รถรถเกียอะไรโคตรดีขอโทษขอโทษรถอะไรโคตรดีลงมาอย่างนี้เลย แล้วก็ขอบคุณ partner ของเขาใช่ไหมอ่าอยู่ตรงนี้บ้างอ่ะ your handsome man come on.